อ่าลืมให้
สวัสดีครับนะเพื่อนชมทั้งหลายนะตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกครั้งนะในเซิร์ฟอะไรสักอย่างนะอยู่มาเจอนะก็มาเล่นกับคุณเตอร์นะก็เยเตอร์คว้าง
พูดดังๆหน่อย
เยเตอร์คว้างของนะครับตัวกินเกมก็ช่างมันนะฮะ โอเคนะมา
พูดดังๆหน่อยดิเลย
มามาอัดกันดีกว่านะฮะ ได้ยินไหมเตอร์
มีปัญหา
ได้ยินเขาไหม
ได้ยินมาไม่อัดเลยเขารู้
เออ อัดเว้ย
ไม่อัด
อัด
ทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงสะท้อน
เอ้า อะไรเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเสียงสะท้อนของเขาของเขาเป็น Windows เอ็กซ์ พี ไม่ใช่ Windows เจ็ด
เราไม่ได้ยินเสียงสะท้อนทุกครั้งอัดแล้วมันมีเสียงสะท้อนด้วยใช่เหรอ
เออ อ๋ออ่านแล้วมี อ่านแล้วมีเสียงสะท้อนเหรอ อันนี้อันนี้เขา
เออทุกครั้งอ่ะ
อันนี้เขาไปแก้เราไม่มีเสียงสะท้อน จะให้มันมีเสียงสะท้อนไหมล่ะ
เออเขาก็เลยไม่รู้
สวัสดีครับนะฮะ สะท้อนยัง
อะไร
สะท้อนยังเนี่ย
ไป
เอ้ย ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินปั๊บดิเฮ้ย
นะฮะก็
เขาปรับไมค์กรีน่าทำให้ยังดังหน่อยได้ไหมเขาไม่ค่อยได้ยิน
โอเค อันนี้ดังสุดแล้วนะเนี่ย
แล้วเวลาพูดเปิดชแนลอะก็มาดังด้วย
ครับ โคตรทีครับ
มาอัดยัง
อัดตั้งนานแล้วครับ ไม่ได้วนนะเตอร์ โอเคนะเตอร์มีนาก็รับหน้าที่สร้างบ้านนะในเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวจะให้พีไว้นะใครอยากเล่นเซิร์ฟดีนะเกิดมาได้ของเพชรนะอย่างเงี้ยแล้วก็มีแอปเปิลทองแล้วก็มีคุกกี้สามสิบสองอันนะใครอยากเล่นก็มาจอยกันก็มาเล่นกันได้นะฮะแต่ไม่รับเข้าบ้านนะขอของอย่างเดียวนะฮะ ใครใจดีเอาฮูมาให้ก็ยิ่งดีเลยครับ
อืม
ใช่ปะเนี่ย
ใครโง่เอาปูมาให้
<laughs> ไม่รู้ นะผมก็มีรับที่หน้าที่ดูแลฟาร์มนะตอนนี้คุณฮัตเตอร์เขาก็นิ่งนะ อือหือนั่นไงความ
นี่เซิร์ฟแหลกเฮ้ย
เออเซิร์ฟแหลกเหรอคอนฮัตเตอร์นิ่งดิ
ไม่เกี่ยวเขา
เหรอเฮ้ย
เอ้ยแหลก
ฮัตเตอร์มุดดิโนเฮดจุงเบย
มันไงเขามุดดิน
นะอย่าง อย่างแรกนะฮะเรา
โอ้ยแหลกแหลกบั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 กโอ้ยบัก
นะฮะ
เธอสร้างบ้านมั้งดิ
อืมของของเต็มอะต้องสั่งกล่อง
สร้างดีๆไหม
แป๊บนึงนะเตอร์แป๊บนึงนะ
ไปไหน
เดี๋ยวมานะผู้ชมนะ
เออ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 
โอเคนะฮะกลับมาแล้วนะฮะไป
เออ
อะไรนิดนึงนะ ไอตบหาพี่นะครับเอ้ยขึ้นไม่ได้
ไม่ต้องขึ้น
<laughs> เอ้ากำ เอ้ย
นะครับ เออใครเสียงเสียงใครขุดดินนะครับ
นะฮะ
แต่ผมไม่ต้องมาหัวเราะอยู่ไหนนี่เกมเซเวอร์นี่คือเซเวอร์นี่คือเซเวอร์เกม
เอ้ยอย่า โอ้กำนึกไม่พีพี่ นี่อ่ะหันอยู่เว้ย นั่นตาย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 
ไปไหน เฮ้ย เนี่ย
เก่ง
โลเกียน
เตอร์เตอร์ครับเลยนะเดี๋ยวเขาจะสร้างกล่อง
ยังไม่ได้สร้างโครงบ้านเลยคุณครับกล่อง
เตอร์ เตอร์ครับ ของเต็มครับ
ของเต็มของเต็มก็ไปทิ้งลงน้ำสิครับ
เออเนาะให้ทิ้งมันฝรั่งได้ไหม
ไม่ต้องทิ้งเอาไว้ปลูกกิน
<laughs> ด่ากันนะ โอ้โหนะฮะสู้กันแล้วก็ด่ากันนะอย่างนี้ต้องชี้หน้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเตอร์เดี๋ยวเขามา spawn แป๊บนึงนะ เตอร์เตอร์ set home ใช่ไหมเขายังไม่เซ็ต
เสร็จแล้วครับ
เออเขายังไม่เซ็ต
เขาไม่ได้เซ็ตนะโพหายนี่
ใช่ โอเคนะเก็บ
อ้าวแซง creeper ระเบิดเฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้เหรอ
เก็บของสำคัญไว้นะโอเค ครับ อ้าวให้เตอร์รับพีพี อย่า
ผมหา safe house
โห frame rate เหลือหกสิบเองอะแต่มันก็เต็มหกสิบนี่นะ
คุณไม่หัด safe house อ่ะ
save home เว้ย
เนี่ยไหมครับ ช่วงนี้ผมติด Left four Dead เขาต้องซื้อ Left four Dead มาเรียกเขา
ทำไมแพงจะตายไม่มีตังค์
สามร้อยห้าสิบขวด
ไม่มีตังค์มีตังค์ติดตัวอยู่ร้อยดิง แล้วก็แล้วแล้วก็มี
เขา แต่ตอนนั้นมัน
แล้วก็มีอีกสองร้อยห้าแล้วก็มีอีกสองร้อย
ฟ้าดูบ้านดีโอ้โหฟ้าดูบ้านดีบ้านสวยปะล่ะเห็นไหม
คนเลยแล้วมีตังค์อีกสองร้อยห้าสิบจากบัตรจากบัตรเครดิตแม่ที่แม่เขาจะให้เขา เออน่าจะซื้อได้พอดีอ่ะ
แค่นี้ น้อยเนาะ
อืมน่าจะซื้อได้พอดีอ่ะ โอ้ยอย่าค้าง นี่ไม่ตาย ล็อก ล็อกอีอี
ต่อบอกเป็นก็ต่อซะ
เตอร์ครับเขาลืมเขาลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง เขาต้องใช้โพของเขาในการปลูกพืชใช่ไหม
ลืมอะไรครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวทำข้างบนเดี๋ยวทำชั้นล่างก็ได้
โอเค งั้นเขาก็ให้เตอร์สร้างบ้านไปเขาก็จะไปเก็บ พืชผลผลิต แค่น้อยเขาอยาก
ทุบหญ้าฟ้าเนี่ยทุบหญ้าแถวบ้านออกให้หมดเลย
เหรอเขาเตอร์อุ้ยแกะเฮ้ยเตอร์เขาอยากทำฟาร์มแกะว่ะ เอาเอาขนแกะไปขาย น่าจะทำ
ฟาร์มแกะแต่ล่อแกะเนี่ยยาก
งั้นก็ทำฟาร์มไก่ไหมเตอร์
เดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวมีคนมาฆ่าแกะทำไงฮะ
ก็ก็ทำเป็นห้องเลยดิเตอร์ก็ไม่มีคนขายแล้วก็ใช้โพ หรือว่าทำ
นั่นทำเป็นโพอ่ะ
อืมหรือไม่ก็ใช้ไก่ดิเตอร์ให้มันออกไข่
มันมันต้องซื้อมันต้องซื้ออันเนี้ย
ซื้ออะไร สวีท
แกะ แกะ
ยา งานเขาขอคนแกะเอส
จะได้มาทำเตียงนอน
มีอยู่อันเดียวเนี่ยนะ
ไม้หมดอะฟ้าไม้หมดทำไงดีไม้หมดทำไงดีก็ไปตัดเด็
เขาเขามีไม้อยู่สิบเจ็ดอัน
ไม่ไม่ต้องให้ก็ได้เกรงใจ
<laughs> ได้ตัด รอเตอร์อย่างเดียวรอเตอร์สร้างบ้านเขาเขาก็ฮุบยากเลย
ทุบหญ้าใต้ทุบหญ้าแถวบ้านออกให้หมดเลยอย่าให้เหลือแม้แต่อันเดียว
เอา โหแถวบ้านนี่คือกี่คูณ
ทุบหญ้าในโลกไมน์คราฟออกให้หมดเลยอย่าให้เหลือแม้แต่อันเดียว
เขาเขาว่านะเดี๋ยวก็มีคนเอาอะไรนะนั้นมาปลุกเนี่ยเตอร์เอาอะไรนะเผลอเผลอใช้ เผลอใช้อะไรวะ
บนมิว
เออแล้วมาทุบหญ้า นี่เรียบร้อยแล้วเตอร์ นี่เขา
ในโลกไมน์คราฟนะไม่ใช่แค่บ้านเรา
เตอร์
ทั้งโลกไมน์คราฟไปนะ
เตอร์มันโหดร้ายฮะท่านผู้ชมนะฮะ คลิปนี้ก็อาจยาวได้เกินสามสิบนาทีแล้วเย่เขาเขาอัดได้นานกันสิบห้านาทีความจริงอัดได้นานแล้วแต่ว่าพออัดใช่ไหมมันใช้เวลาเป็นห้าหกชั่วเป็นยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ยผมรู้วิธีละแปลงไฟล์คลิปแม่งเลยนะ <laughs> แปลงไฟล์คลิปให้มันเล็กลงนะทำเป็นละคือฉลาดนะ
นะครับตอนนี้ผมก็ตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆ
เฮ้ยฮัตเตอร์ดูดิไก่มันจ้องฮัตเตอร์ว่าฮัตเตอร์ทำอะไร
ตัดไม้ไปสร้างบ้าน ดูอะไรเอ้ยตัดไม้อยู่ไปดูไม่ได้
ไก่ไก่มันรู้ว่าฮัตเตอร์ทำอะไรอ่ะมันคงคิดว่าเตอร์กำลัง
ให้ตัดไม้ทำลายป่าให้หมดโลกเดี๋ยวน้องเนยมาทำโทษเขา
บ้า <laughs> น้องเนยทำโหด
น้องเนยเกลียดโลก
เออน้องเนยนิสัยไม่ดีเลย
เกียร์ชั่น ท้าไฟเหรอ
สักกะหมอน่าเตอร์กำลังบู
โอ้ย เจ็บนะ
โอ้ย frame rate ตก ตกตก
ฟ้าตกฟ้าตกไหนอ่ะไหนไหน ไปตกไหนเขาเห็นอะไรอะไร
เออ frame rate ขึ้นละ frame rate ขึ้นละ
เขาไม่เห็นอะไรตกเลยโมเฮ้ยเผื่อทิ้งก็ได้แอปเกือบแล้ว
ทำไมเห็นเตอร์ lag จัง
ฟ้าฟ้ามีเธอเรือไหม
มีดิ
อยากเธอเรือไว้ละคลิปหน้าแล้วกัน
เออคลิปหน้าคลิปหน้าอัดเทอร์เรียหมูนะฮะ
ฟ้าอันนี้อันนี้พี่เลยนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังตอนตอนจบคลิปชื่อคลิปอะชื่อคลิปอะ
โคโค อ่าตอนนี้นะผมก็ใครใครจะดีนะสอนผม เออไม่ไม่ต้องสอนก็จะทำเองดีกว่าเดี๋ยวโดนด่าว่านัก cast เกมอะไรให้ ให้นี่สอนนะฮะ มันก็ควรจะสอนไหมล่ะไม่นัก cast เกมนานๆยังให้สอนเลยกำ
ไม่ไดีนฟ้าพูดเลยเมื่อกี้
พูดไวไงพูดไวไง
เบาเกิน
เป่าไม้เฮ้ยมา เฮ้ยมาคลอดลูกมามีอยู่สามตัว มาจ่ามา
ช่วยสร้างบ้านมันก็ได้นะ
ไม่รักเกรงใจจับม้าเดี๋ยว หน้าม้าพยศอ่ะ
แป๊บหนึ่งเราต้องลากคนนี้เข้ามาก่อน
ฮัตเตอร์
ขอ
เขารู้แล้ววิธีวิธีทำสัตว์เลี้ยงทำยังไง
อะไรทำอะไร
ฮัตเตอร์ฮัตเตอร์ลองกดแท็บดีๆมันมีคนบอกอะ ว่า อะไรนะวิธีใครรู้พี่เอาสัตว์ยังไงมันมีคนบอกให้นำเชือกจูงไปตีมอนจนตายอะมันถึงจะได้สัตว์มา
เชือกจุง
เออที่เรามีอะ
เออ
เออ
ก็ว่ามีไว้ทำไม
ก็ว่าทำไมมันแจก
เสร็จ เสร็จเขา
เออ
ไม่เหลือแน่ม็อบ
เออเขาว่าเขาจับไก่ดีไหมฮะ
ม็อบ
ตก โอ้ให้ไฮ frame rate เหลือเท่าไหร่ frame rate เหลือห้าสิบเองตอนนี้ห้าสิบกว่ากว่าเอ้าหกสิบแล้วเอ้าห้าสิบอีกโอ้ไม่เข้าใจเนี่ย
ไม่รู้ดิ
แฟบเป็นยังไงเนี่ยแฟบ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 
เฮ้ยเขาเจอ skeleton เยส
เอาเลยเตอร์จัดไป เขาเขาว่าเขาลองเอาซอมบี้หรือไม่ก็เอาไก่เขาไก่ดีไหมนะ ไก่ฉันจะเอานาย เย้ฮัตเตอร์เขาได้ไก่เป็นสัตว์เลี้ยงเขาแล้ว
เขายีเขาได้แล้วเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
นี่เตอร์เตอร์ดูเตอร์ เตอร์ เตอร์ดูเตอร์
นี่เฮ้ย skeleton เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วมัน
เตอร์ลองครับพี
อ่าแล้วมันจะทับแล้วมันเปลี่ยนชื่อไงทับ
ซี
พีซี name เหรอ
ครับครับพี ซี name ครับ พี ซี name เตอร์เขาได้ไก่เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ได้ด้วยเอ้ยไม่ได้อะฟ้า
เตอร์เตอร์มาบ้านกันดีเตอร์จะเห็นว่าเขาได้อะไรเป็นสัตว์เลี้ยงไก่น่ารักจังเลย อยาก
พี่บอลเล่นอะไรเนี่ย
เอ้ย
มันจะเก็บสัตว์เลี้ยงไงอะ
เอ้ยทำไมเขาพิมพ์ name ไม่ได้ เตอร์ ขี้เกียจคิดอะแม่งเดี๋ยวโดนหาว่าไก่ name name m name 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 เขียนไงวะ
มันไม่ได้ฟ้าเขาลองเอาทับ พี ซี อะ
อ๋อเออเตอร์เตอร์
ทับ พี ซี
เตอร์อยู่ไหนเตอร์เตอร์อยากเห็นไก่เขาไหม
เห็นไหมสัตว์เลี้ยงเขาเห็นไหมฟ้าสัตว์เลี้ยงเขาดูดิ
ไหนไหนดูหน่อยเตอร์เตอร์อยากเห็นสัตว์เลี้ยงเขาไหมล่ะเตอร์ดูดิน่ารักจัง
เนี่ย อยากฆ่า
เตอร์ <laughs> คิดได้เหรอ
ตลกเหรอ
เออเฮ้ยเวลาเอาไก่เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะฉลาดอ่ะ
ก็มันฆ่าง่ายนี่
skeleton เมื่อเขาตบมันทีเดียวก็เป็นของเขาละ ถ้า พี ซี delete ได้ไหมเนี่ย ฮัตเตอร์ delete ที่เนี่ย
อะไรนะ
อ่า เตอร์คือแล้วครับ พี ซี name เนี่ย เตอร์ดูเตอร์สัตว์เลี้ยงเขาชื่อว่าชิคเก้น
ทำยังไงอ่ะ
มันก็ชิคเก้นอยู่ตั้งนานแล้วเตย
นักตกไปตายจริง
เนี่ยเขาลองดูว่า พี ซี ถ้า พี ซี name faster อ่ะแล้วก็บอกว่า chicken com choose you อ่ะ
ๆใช่ไง
เฮ้ยเตอร์ delete เขียนไงอ่ะ เนี่ยชิคเก้นมา
ถ้า พี ซี Help ดิ
เออ
อ้าว พี ซี Help ก็ไม่ได้
เตอร์เตอร์ครับ พี ซี delete delete เขียนไง
เฮ้ยเขาเขารู้แล้วว่าทำยังไงเย็ดดูเขารู้แล้วเปลี่ยนชื่อทำยังไง
ทำไง
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเพชรซ่า
ทำไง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  ทำไง
อยากรู้ใช่ไหมได้เดี๋ยวส่งให้
เออครับ
ที่อย่างเงี้ย
โอ้โห
เพชรเนมทับเพชรเนม เทประหลาด เพชรเนมเตอร์ซ่า เฮ้ยเสือตันมันเก็บมันเขา
นี่ฟาซ่า
มันฟ้า
เตอร์ พี ซี delete เขียนไงบอกเขาหน่อย ทับเฮดทับเฮด delete เขียนไงนะ
มันมีอ่ะ
วันนี้ไกลน้อยฟาเตอร์ไอ้ฟาฟาซ่า เตอร์บอกเขามา delete เขียนไงไม่
พี่บอสโทรมาอีกแล้วนึง
ไม่เก่งอังกฤษ
อืมฮัลโหล ครับมาคุยในกะลีน่าท้องเลยมั้ยเนี่ย ฟาด
อะไร นี่
ฟาด
อะไร
เงียบไหม
ไม่ได้เงียบนี่
เออ
เตอร์เตอร์ดูสัตว์เลี้ยงเขาดิชื่ออะไร
โอเคครับมีคนจอยห้องใหม่ครับเขาชื่อพี่บอสนะครับ
นะครับพี่บอสนะเตอร์ครับเตอร์เตอร์มาดูเตอร์มาดูตัวดิว่าเขาชื่ออะไรตัว
พี่บอสมาเล่นไมค์ครับก่อนอัดไมค์ครับอยู่ครับ
อืมนะชื่อ
เข้าไปเล่นก่อนนะ
M E D V
พี่ เล่นออเตอร์จูนก่อน
โอเค
เกมเลย
ออเตอร์จู
ถ้าเตอร์ออกไปนี่คลิป
น
fail นะเตอร์
ใช่
ออเตอร์จูน
เตอร์เตอร์เตอร์มาดูแล้วเตอร์เนี่ยชื่ออะไรอ่ะ สัตว์เลี้ยงเขาอะ
อย่าให้เขาตบไก่ฟ้านะ
<laughs> เตอร์ delete สัญญาบอกเขามาก่อน
ไม่ไม่มันไม่ได้เขียนว่า delete แต่นั้นมีคนบอกไม่ได้เขียนว่า delete เขียน
พัดลมมาเลยพ่อเอาไปเลยของแม่
เฮ้ยบอกมา
เอาไป
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ความเลย
เอา delete เสียงไง
อืมเลือด
มันไม่ได้เขียนว่า delete บอกกี่รอบแล้ว
นี่ถ้าเพชรลบเลยเอาไม่ได้ <laughs>
ก็ถามคนอื่นไม่ไม่ใช่ถามเขาอย่างเดียวอะไรก็มาถามเขาอย่างกับป้นเขาเนี่ย
นิสัย
ใช่ฟ้าที่ใส่ไม่ดี
นี่ถามอะ
เปล่าพี่พูดแมวพี่กัดเหมยเละเลย
ฮะอะไรนะเมียพี่กัด
อะไรนะ
เมียพี่กัดหอยพี่เละ เหรอครับ
แมวพี่อ่ะกัดกัดกัดใบหวยอ่ะ
อ๋อฮะ
ฮะ แต่ทำไมมันถูกเหรอ
ไม่ถูก
เอ้า
แต่พี่ขี้เกียจกวาด
ก็แบบไม่กัด
ไม่ถูกก็บอกให้แม่ใส่จานเดียวใส่พอกินก่อนแล้วแม่ก็ตักสองจานเลย
อืมจุดจุดจุด
นะฮะก็
นะครับคลิปนี้ก็ต้องมีการอะไรนำอย่างนี้กันบ้าง
เซิร์ฟอะไรมาครับ
ฟามิ
ก็ก็ขอ
เอามาดิ
ไอ พี เดี๋ยวให้นะครับ
แล้วมันเสียงอะไรดังแตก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 
ไอ พี หนึ่งหนึ่งสองจุดหนึ่งสองหนึ่งจุดหนึ่งสี่หกจุดหนึ่งสาม
ฮะ
เตอร์เขารู้วิธีแล้วเตอร์เตอร์ทีวีมาเขาดิเตอร์เตอร์จะรู้ทุกวิธีเลยเตอร์จะรู้ทุกวิธีเลยที่จะทำให้แบบทำยังไงจับสัตว์ยังไงเฮ้ยมีโหมดสัตว์ด้วยอะเตอร์
เอาผมก็ บอกบอกเสร็จแล้วมาส่งครับ
ครับ พี บี อ่ะ
อาไป ไอ พี
โหมดสัตว์ พี บี อ่ะ
เวอร์ชันอะไรนะ
เฮ้ย
มันสามารถเลือกโหมดสัตว์ได้ในการ
หนึ่งสอง
พี บี อ่ะโหมดสัตว์เขาเป็นเป็นแนวต่อสู้ปกติ
ฟ้าไหนฟ้าโมมันพิมพ์ยังไงนะ
พี บี เตอร์เตอร์
พีบี อ่ะถ้า พี บี
เตอร์เตอร์ทีพีมาโคดิเตอร์เตอร์ทีพีมาโคด
ครับพี่
ของเขาของเขาเป็นของเขา
เตอร์จะเห็น
เตอร์ซ่าดอนโนอะไรนะ the skill behavior คืออะไร
อ๋อ skill ไม่ไม่มี skill skill ปกติ
แอะไก่ไก่มันทำไมไก่ฟ้าดีจัง
ของเขาเป็น
พี่เข้ามาได้แล้วพี่อ่ะ
แนวต่อสู้ ของเขาแนวจิก
พี่เข้ามาได้แล้วพี่
เข้ามาอยู่
เตอร์เตอร์
เฮ้ยเร็วฟ้าเดี๋ยวเริ่มอัดใหม่เหอะฟ้าเลิกเลิกก่อนเดี๋ยวเราสามารถเสร็จแล้วค่อยอัด
เตอร์เตอร์เขาเขารู้วิธีดูแล้วว่าสัตว์เราเป็นยังไงครับเพชร อินฟอร์เอาไม่ได้ เอาใครตบนะ อ๋อไม่ตบเลื่อนหมด เฮ้ยเขาอยากรู้วิธีลบสัตว์เจอลเตอร์วิธีลบสัตว์
ทำไมไง
อ๋อเออเจอละคนเนี้ยนะครับ ครับเพชร R E
ตอนนี้พี่อยู่กับผมไหมล่ะ
L E
ดูดิ
A
แป๊บอ้าวเข้า
มีอยู่กับ
E
ได้ด้วย
โอเคเตอร์เยส
ต่อต่อเอจี
เขาเขาเขา
มีออกเข้าใหม่ด้วยนะกันของหาย
เยสสัตว์เลี้ยงเขาหายไปแล้ว
มันต้องพิมพ์ยังไงอะมันถึงจะบอกวิธีเขาอยากรู้อะ
เตอร์เตอร์มาหาเขาดิเตอร์มันจะมีป้ายกระดานมันจะมีป้ายกระดานเตอร์
อยู่ไหนอะ
ทีพีมาหาเขา
แป๊บนึงเขาขอปลูกต้นไม้แถวบ้านก่อน
อ่ะจัดการไป เนี่ยมันจะมีมันจะมีบอกอะ
แป๊บนึง
แอดแอดเพิ่งมาติดอะ
พี่รู้ละเข้าตัวผิด
อ่ะแล้วจะบรรลุ
โอเคเดี๋ยวไปตรงเดี๋ยวเอไปนิดนึง
อ๋อเตอร์เขารู้แล้ว skill สัตว์คืออะไร อันนั้นมันแค่โหมดของสัตว์ นี่เตอร์
รับดิ
เราบอกเตอร์มาดูดิเตอร์อ่านแล้วจะบรรลุ
ทำอยู่กูก็เห็นไปเตรียมอะไรอยู่
ไหนเขาลองทับ P C X T ดิ
เยสเอ้ยเขาลืมไปเขาไม่มีสัตว์เลี้ยงกำเอออยากได้สัตว์ เลี้ยงอ่ะ
You cannot use it now ไม่ได้เหรอ การที่สัตว์เพชรเนมหรืออะไรก็ซอมบี้ชื่ออาจเป็นสีแดง ถ้าซอมบี้ชื่อเป็นสีแดงเหรอ นักล่าโลโลโนอาโซไม่ใช่โลโลไม่ใช่เหรอ ต้องโลโนอาโซโลไม่ใช่เหรอ
เตอร์ครับเขาไม่มีสัตว์เลี้ยงอ่ะเขาทิ้งแกะไปแล้วเอ้ยเขาทิ้งไก่เขาไปแล้วอ่ะ
อะไรนะ เห็นดิ
พี่จับใส่มัน
เตอร์เขาจะจับแกะมาเป็นสัตว์เลี้ยงเขาเขาเกลียด
เพชรเนมแล้วใส่มาพีซี นำสัตว์ออก
ฮะ
เมื่อข้อมูลสัตว์เพชรอินโฟ
อ๋อ พ่อ สั่งต้มยำ
เนี่ยเขาจับเขาจับแกะ
ไว้
เพชรอินโฟ
มาเป็นสัตว์เลี้ยงเขา
เสร็จแล้วมาส่งด้วยนะครับ
ไม่ได้อะฟ้าแม่เพชรอินโฟไม่ได้อะ
เขาก็ไม่ได้นี่นี่สัตว์เลี้ยงเขาเขามาเป็นสัตว์เลี้ยงเขาแล้วแกะเขา
โหมดสัตว์ทับพีวี
แกะเป็น
โอ้เขาปล่อยสัตว์ดีกว่าเขาอยากได้ตัวซอมบี้มากกว่า
ตอนตอนนี้สัตว์เลี้ยงเขาเป็นแกะแล้วเตอร์
ทับพี
เฮ้ยถ้าเตอร์ถ้าเตอร์ปล่อยสัตว์งั้นเขาขอเด้อถ้าเตอร์ปล่อยสัตว์อะ
L E A S E เรียบร้อย ปล่อยสัตว์เรียบร้อยอะ
เตอร์ต้องฮัด pet name ด้วย
P E R เตอร์ซ่าเรียบร้อยปล่อยละระวังฟ้ามายิงคนอื่นมายิงคนอื่น
อยู่ไหนเนี่ย
ตีดิ
อยู่ไหนกันเนี่ย
พี่พี่ชื่ออะไรบอกมาก่อนส่งมาในกาลิน่าเลย
อ่ะ
O N L N จุด
อ่ะเขาแล้วเขาแล้วเขาเขาจัดการมาแล้ว
A หนึ่งห้าศูนย์
นี่ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงเขา คนเดียวเท่านั้นสัตว์เลี้ยงเขา
ผม เนี่ยพี่ผมชื่อเนี่ยที่พิมพ์จุดแต่พี่ผมชื่อจุดสองตัวเนี่ยที่เนี่ยเห็นไหมจุดสองตัว
สัตว์เลี้ยงเขา
พี่ชื่อนะจุดหนึ่งตัวจุดหนึ่งอันเนี่ยอยู่ที่ต้องแจกของฟรีอยู่
อ๋ออ๋อชื่อ M D V
เออได้แล้วเตอร์เย่เป็นสัตว์เลี้ยงเขาแล้ว
เขาจะเขาจะหาซอมบี้ตอนนี้ หมูในตำนาน
เรียกง่ายๆผีโฮม
วงเล็บละเอียด คือ
นี่ นี่เขาเขาฮัด pet name ก่อน เขารู้แล้วคลิปนี้
เฮ้ยไปสุมี swampland ด้วยฟ้าไป swampland ป่ะ
ฮัตเตอร์เขารู้แล้วคลิปนี้เขาจะตั้งชื่อเขาจะชื่อว่าอะไรดี
ฮะ
เขาไม่รู้เหมือนกันคลิปนี้เขาจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
เฮ้ย swampland ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเจ๋ง
นั่นแหละคือสบอมแลน
swampland อะไรไม่รู้อาร์คบ้าอยู่ในดินลาก่อนชาวโลก
นี่สัตว์เลี้ยงเขาน่ารักจุงเบย
ฮ่าฮ่าแล้วไม่ตบยิงอ่ะ
อะไรเนี่ยอยากได้ชื่อทำชื่อเสียงไงอยากรู้อ่ะ
ไม่รู้ดิ
นี่เขารู้แล้วเตอร์
พี่อยู่ไหนมาพี่ดอกสปาดิพี่อยู่ไหนเนี่ย
เตอร์เตอร์ ครับ P
อยู่ช็อปอัปเกรดของอยู่
E T ถ้า pet name อะเตอร์
เดี๋ยวไปหา skin ผมหล่อมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่ดู
มีมีเอ็ก
เนี่ย
พี เท่าไหร่น่ะมี เอ็ก พีเท่าไหร่เตอ
เนี่ยเนี่ยเอ็ม บี ดี อี เห็นไหม
เห็นมีมี เอ็ก พี เท่าไหร่ถาม
แปดทำไมเหรอ
กดช้ามากเลย
ฟ้า ช่วยช่วยหาซอมบี้หน่อยดิ
แป๊บนึงนะเตอร์เขากำลังตั้งชื่อ สัตว์เลี้ยงเขาอยู่
พี่ใช้กินสตีฟ
ชื่ออะไร
อะไรเนี่ยแล้วใครมาโดนี่เข้าไปเนี่ยฟ้าเอ้ยทำชื่อทำทำชื่อสีไงอะ
นี่เรียบร้อยแล้วเตอร์ เตอร์ดูนี่ดิเตอร์ เนี่ยอยากได้ชื่อสีอะไรก็พิมพ์เลยของเขาขอเป็นชื่อสีสีอะไรดี สีเขียวด้วย
ทับ pet name ชื่อก่อนเหรอ
เออไม่ไม่ต้อง
ทับ pet name ชื่อทับ pet name ชื่อก่อนเหรอแล้วค่อยทับ
ทับ
pet name เลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ทับ pet name แล้วก็ฮัตเตอร์อยากได้สีอะไรฮัตเตอร์ก็อะไรนะ อะไรนะเครื่องหมายนั้นอะแล้วก็เปลี่ยน red เป็นสีอื่นอะ
เปลี่ยนยังไงงง
อ๋อแล้วล่ะ ตั้งชื่อก่อนใช่ไหมถึงจะทำได้
อ่านี่ไงเตอร์ดูดิเขาเปลี่ยนละเอ้ากำไม่ได้ เตอร์อย่างเงี้ย
โอเค
อยากเปลี่ยนเปลี่ยน
เตอร์เตอร์เตอร์ดูดิเตอร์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 หนึ่งนะเดี๋ยวส่งให้เนี่ยทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จุดให้ดู
อะไร ฟ้าฟ้าทำอะไรเนี่ย
อ่ะเขาส่งละเตอร์อ่ะเขาส่งละเตอร์ดูทำอย่างเงี้ย
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
เตอร์ครับ green เห็นไงครับบอกผมมา
G R E N
แป๊บนึงนะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
G G
ก็พี่ก็มา warp ตรงที่มันอยู่ข้างๆกับอันนั้นดิ
G R E N
อะไร
K ได้ละ
warp อยู่ข้างๆกับไอ้ที่เอาของฟรีอ่ะ
ไม่ได้เตอร์ G R E N ไม่ได้
G I E N N ดิ
G R E N N แน่ๆดิ คือไม่เก่งอังกฤษนะคะขออภัยมาที่นี้ด้วยอากาศ
เขาต้องไปจับสัตว์ใหม่ใช่ไหม
อ่าไม่ได้
พี่ ที พี เอ มาพี่ ที พี เอ มา
เตอร์บอกเขามากินเห็นไง
พี่พี่พี่ ที พี เอ เป็นไหมเนี่ย
G R E E
เป็นแล้วก็ชื่อชื่ออะไรนะจุดดิ
จุด M ใหญ่นะ M ใหญ่แล้วก็กดแท็บไปซะ เดี๋ยวเดี๋ยวรับ
โอ้อยากจังวะ
เนี่ยโฮห้า
แอดด้วย
ทับ P S เว้น A D D เว้น O O เลยนะ O N I N O Z A
เออกว่าจะ ได้เตอร์ได้ละ เนี่ย
หนึ่งห้าศูนย์ใช่ ไหม
O N O N I O N
แอดละแอดละแอดละเปิดกล่องได้เลย
เตอร์
เออ O N I N O ถูกแล้ว
เตอร์เรียบร้อยละ เตอร์เตอร์ดูชื่อเขาสีเขียวเตอร์ชื่อเขาสีเขียว
เขาหาเพชรใหม่แป๊บ
เตอร์เดี๋ยวเขามานะ
อ่ะพี่พี่ อ่ะพี่เอานี้ตีม็อบแล้วมันจะเป็นเพชรของพี่
เฮ้ยอย่าตีตัวผมดิอย่า
ครับ
อย่าตีตัวผมดิ
เอาฟ้าจะโดทำไม
เขาเขา
เอาไว้พี่เขาดิ
เขาเมื่อกี้
อ่ะพี่เอาไป
ตอนผมไปเขาเพิ่งมาเลย เขาเขาเสร็จแล้วเหรอ
พี่เมาส์นี่พี่เมาส์นี่เอาไว้ตีม็อบแล้วมันจะเป็นเพชรของพี่มันแบบจะเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่อ่ะ
ใช่ ฮัตเตอร์
เอานี่ตี
เดี๋ยวเขามานะ เตอร์เขาขอฆ่าเตอร์เลยไหมเขาจะเอาหัวมาใส่
เออ
skeleton เขา
ไม่
น่ะ
creeper เขาจะเอา creeper มาเลี้ยง
เอาดิ
จริงดิ
เฮ้ยถ้าพี่ถ้าพี่ตบ
เอาไม่ได้
skeleton ผมอีกทีเลย พี่จะตาย
เฮ้ยเอาม้าเป็นสัตว์เลี้ยงดีกว่าเอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงดีกว่า
ถ้าตบอีกทีเลย ตบสัตว์แล้วมันเป็นสัตว์เลี้ยงได้ปะ
ได้ครับ
ยีดเฮ้ยตบครั้งเดียวม้าม้าเป็นสัตว์เลี้ยงผมแล้วตบครั้งเดียวอ่ะโอ้โห
ใช่ถ้าถ้าเป็นสัตว์พวกนั้นน่ะตบคนเดียว นี่ชื่อเขาเป็นตัวสีเขียวเย่นี่ skin เขา
พี่เอาวัวดีกว่า
เอาเลยพี่ แล้วผมจะฆ่าวัวพี่แล้วเล่น
ไม่เอา
ตบตบตบดิเอาไม่เอาอีก เอ้ยผมเจออะ
อ่ะเฮ้ย
ไก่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 สัตว์เก่าผมพี่เอาเลยไก่สัตว์เก่าผม
โออาร์เอสอี
ผมผมฆ่ามัน
ครับ
ต้องตบพี่ต้องตบต้องตบต้องใช้นั้นตบ ตบเรื่อยๆตบเรื่อยๆไม่ต้องถือนั้นเราตบพี่เออตบไปเลย ตบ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 
ครับ
น่าได้ละได้ละพี่ได้ละเยสไปตั้งชื่อซะ
นะเคยเปลี่ยนชื่อนะข้าหัวโนโลอาโซโล
น้องอยู่ไหน
ไปตั้งชื่อมันซะ
เขาจะหาซอมบี้ให้ได้ซอมบี้อยู่ไหนหมดเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อมันก่อนนี่ pet name อะไรดีอะ
อ่าอยู่ไหนหมดอ่ะ นั่นไงเจอซอมบี้แล้วยิดดูเย
ครับ ครับ pet name อะไรดี้อะเฮ้ยท่านผู้ชมครับ pet name เลยอ๋อรู้ละ
เจอซอมบี้แล้วเยโด เสร็จฆ่าซอมบี้เจ้าต้องเจ้าต้องเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าให้ได้ เรียบร้อยเยดู ดูแล้วดูเลือดยังไงดูแล้วดูเลือดมันยังไง คลิกซ้ายที่มันดีเดี๋ยวก็รู้เองแหละคลิกซ้ายที่ตัวเพชรเราอะใช้ใช้เชือกจุงนี่แหละหลีนนี่แหละ
ยังไง
นี่ชื่อเขาโคตรกาก
ที่ตรง คลิกซ้ายตรงอันนี้ จะรู้เอง
ไหนไหนเขาลองดู
นี่ก็คือซอมบี้เอ้ย
เอ๊ะเลือดเขาโคตรน้อยเลยอะ
ตบไก่ นี่ตบไก่เลยตบไก่เลยนี่บังอาจมาก
เลือดเขาแค่ยี่สิบเอง พี่ตบตัวผมอ่ะ
เห็นไหมเรียกผมเห็นไหมเลือดซอมบี้ผมเป็นสิบเก้าเลยอ่ะพี่
เลือดผมสิบเจ็ดเลยอ่ะเพราะพี่ตบอ่ะ
เมื่อพี่เหลือเก้าเก้าเอ้ยเหลือยี่สิบ
ตบทิ้งดีไหมนะ ไก่ตบไม่ได้ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงพวกนั้นตบไม่ได้
เขาทับเพชรเนมแป๊บ
ก็ครับพีบีแบบ
ทับเพชรเนมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ่า นี่เตอร์ชื่อเขาโคตรเกรียนเลย
เปอร์เซ็นต์เลส ให้เขาเอาบูดีกว่า
ของเขาขอเขาของเขา
E
ของเขาขอเป็นสีเขียวดีกว่า
L U B T E L ตัวซ่า ได้แล้วเย็ดดู ตัวซ่าศูนย์จุดสามนี่เรียบร้อย
นี่เตอร์ดูชื่อเขาสีเขียวแล้วชื่อกากจุงกากจริง เนี่ยเตอร์ดูดิชื่อนักล่าฆ่าหัวกากจุงกากจริงอีอี
เฮ้ยจริงด้วยเขาต้องเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ร้านนี้ไปให้เจ้าเอาเอาไปดิ เฮ้ยอย่าตี เอาทำไงถึงจะให้อาวุธเพชรได้อะ
กดกดคลิกขวา
ขวาเราไม่ได้
เอ้ยคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ไม่ได้
นี่นักล่าค่าหัว ทุย
เข้าไปดิ เอาสนี่มันใส่ไม่ได้เหรอ
อ่าฮะ
นี่ชุดก่อทิ้ง
นี่นักล่าค่าหัวกากจุก
มันทำยังไงถึงมันจะฮิวได้อะ
มันต้อง มันต้องอัพยศเอามั้ง แล้วใครเอาชุดเกาะ เฮ้ยนี่มานี่นี่ข้าจะให้ของเจ้า เจ้ารู้ไหมข้าจะอะไร
แล้วมันถือดาบไอรอนแต่มันไม่ยอมอ่ะ
ถอยดีครับพี่ครับผมจะใส่สัตว์เลี้ยงให้ผมอ่ะใส่ดิ ใส่ใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่อะ นี่ต้อง
ใส่ดิ
ใส่ดิ เออเดี๋ยว ป้าจับทิ้ง
พี่บอสพี่บอส
หืม
เงียบไหมเนี่ย
ขอลีนหน่อย
คลิปรู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปแล้วเตอะ
ไม่ยาวยังไม่ยังยาวไม่พอมันใส่ของให้ซอมบี้ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงไม่ได้
เออถ้ามันยาวเกินเขาลงคลิปไม่ได้อะ
แล้วแต่เจอคลิปเดี๋ยวเจอคลิป
เฮ้ย มีคนใช้บีอะมีคนใช้เบสอะเป็นสัตว์เลี้ยงอะ
ทำยังไงให้มันสัตว์เลี้ยงมันเปลี่ยนชื่อได้อะ
ครับเพชรเนมครับ
ก็พี่แมง มันก็ทับเพชรเนมอะทับเป็นเนมเว้นชื่อที่เราจะตั้ง
นะ พี่ใครใครโทรสกายมา
พาร์ทเลยจะได้รีบจะได้รีบจบคลิปเร็ว
ใช่
ไปโทรมาเนี่ย
เอ้ยรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงของเขามานี่ดิให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา
เหนือ
หรือว่าเราต้องขว้างของให้มัน
เปลี่ยนสียังไงอ่ะ เปลี่ยนสียังไงเปลี่ยนชื่อยังไง
ขว้างของให้มันจะได้ ไม่ได้
ก็เปลี่ยนชื่อไหมเดี๋ยวส่งมาให้ดู ทับเพชรเนมแล้วก็เว้นชื่อเว้น เว้นแล้วก็ชื่อที่เราจะตั้ง